สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาเจอครูต้อยอีกครั้งนะคะ วันนี้วันพุธสีอะไรเอ่ย เด็กๆตอบครูต้อยได้ไหมเอ่ย วันนี้วันพุธสีเขียวนะคะ วันนี้คุณครูต้อยมีกิจกรรมเกมการศึกษาสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเล่นพร้อมกันเลยนะคะ
หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ กิจกรรมเกมการศึกษา
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเก๋และเกมการศึกษากันอีกแล้วนะคะ เกมการศึกษาวันนี้มีชื่อว่า เกมเรียงจากเล็กไปหาใหญ่และเรียงจากใหญ่ไปหาเล็ก จะสนุกแค่ไหนเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์วันนี้นะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยเด็กๆหาผลไม้ที่มีจำนวน 4 ชิ้น 4 ขนาด วันนี้ครูเก๋มีอะโวคาโดค่ะ และแก้วมังกร มาให้เด็กๆช่วยกันเรียงดูนะคะว่าเด็กๆจะเรียงกันถูกต้องไหมคะ เรามาเริ่มที่อะโวคาโดกันก่อนเลยนะคะ ว่าผลไหนใหญ่ที่สุด ถูกต้องไหมเอ่ย ต่อไปนะคะ ดูแก้วมังกรสิ เด็กๆลองหาผลที่ใหญ่ที่สุดสิคะ ต่อไป เด็กๆเรียงกันถูกต้องไหมคะ ถ้าถูกต้องแล้วคุณครูเก๋ขอปรบมือให้ค่ะ ชิ้นต่อไปเรามาเรียงจากเล็กไปหาใหญ่กันนะคะเด็กๆ เด็กๆลองทายสิคะว่าดินสอแท่งไหนเล็กที่สุด ถูกต้องค่ะ ต่อไปละคะ ผู้ปกครองช่วยดูเด็กๆด้วยนะคะว่าเรียงกันถูกต้องหรือเปล่า ชิ้นต่อไปนะคะ เรามาเรียงหนังสือจากเล็กไปหาใหญ่กันค่ะ เด็กๆลองทายกันสิคะว่าเล่มไหนเล็กที่สุด ถูกต้องค่ะ ต่อไปละคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ผู้ปกครองช่วยดูเด็กๆด้วยนะคะว่าเรียงกันถูก กันหรือเปล่า ชิ้นต่อไปค่ะ ชิ้นสุดท้าย เด็กๆทำถูกต้องไหมคะ แล้วพบกับคุณครูเก๋ใหม่นะคะ บ๊ายบาย
หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้วิธีการเล่นเกมการศึกษาไปแล้วนะคะ เด็กๆสามารถร่วมกิจกรรมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วส่งรูปน่ารักน่ารักมาให้คุณครูต้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้อยขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ